กรรมกรพี่ทอง ขึ้นปูน พอขึ้นปูนเสร็จปุบพี่ทองก็ ทำความสะอาด เรียบร้อยนะครับ พี่ทองบอกว่า ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขี้ปูนเยอะๆ พี่ทอง เก็บเรียบร้อยนะครับ เอาพัดลมมาเปิดให้ อย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็ เอาแค่ วันละแผงนะครับ อ๋อไม่ไหว แล้วก็ พี่ทองเก็บเสร็จก็จะแต่งหน้านะครับนี่ แต่งหน้าขั้นสอง ขั้นแรกข้างบนนี้ก็ ลงฟองเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ทอง นี่ก็ เสร็จแล้ววันนี้ห้องนี้นะครับ เรียบร้อย ต่อไปก็ จะมาเป็นห้องนี้นะครับห้องนี้ก็แผงใหญ่ๆ ก็คงอีกหลายวันนะครับ ติดงานกฐินอีก นี่ก็ จะเป็น ห้องน้ำสองห้อง นะครับ ก็ฉาบตอนนี้ก็ได้ประมาณ 50% ละ ภายในนะครับภายใน ก็ 50% ด้านนอก ยังนะครับนี่ แล้วก็ยังเหลือนี่อีกนะครับนี่ก็เป็นห้องใหญ่ นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นห้อง ใหญ่ อีกหนึ่งห้องนี่ก็ ฉาบก็ น่าจะหลายวันอยู่นะครับ และเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำในตัวในห้องนอน แผงก็สูงนะครับ ประมาณ17ก้อนนะครับลองนับดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18ทั้งทับหลังนะครับ18ก้อนครึ่งสูงนะครับ ก็เป็นวันละแผง ส่วนพี่ท้อก็เก็บ ทำความสะอาดเสร็จแล้ว เก็บหมดแล้วใช่ไหมขี้ปูนนะ ขี้ปูนเก็บหมดแล้ว
ฮะ
ขี้ปูนเก็บหมดแล้ว
อ๋อปูนก็อยู่เก็บหมดแล้วเนี่ย
โอเคโอเค บรรยากาศด้านนอกก็
หมดแล้ว
ท้องฟ้า มีเมฆครึ้มนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วอันนั้นเสร็จปูน
โอเคโอเคเดี๋ยว
ในกระบะ
ชัดเดี๋ยวชัดจะไปแต่งหน้า โอเคเดี๋ยวพักแขนหน่อย โอเค